ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่ให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะแค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะเจอการมีข่าวมาอัปเดตใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นข่าวประชารัฐนะคะข่าวเยียวยาต่างๆคลิปนี้นะคะมาแจ้งด่วนๆกันเลยนะคะใครยังไม่ทราบนะคะประกันสังคมได้มีการโอนเงินชดเชยว่างงานนะคะซึ่งจะมีคนที่สามารถรับสูงสุดได้ถึง 10,500 บาทเลยเดี๋ยวเรามาเช็ครายละเอียดกันนะคะ สำนักงานประกันสังคมนะคะอนุมัติสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเพื่อช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา 33 โดยผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือนใน 15 เดือนย้อนหลังก่อนวันที่ว่างงานซึ่งมีรายละเอียดต่างกันไปในแต่ละกรณีประกันสังคมเปิดขั้นตอนลงทะเบียนรับเงินชดเชยกรณีว่างงานรับเลย 70% ของค่าจ้าง โดยล่าสุดค่ะเพจแจ้งข่าวประกันสังคมแจ้งว่าโอนแล้ววันนี้เงินชดเชยกรณีว่างงานรับเงิน 70% ของเงินเดือนสูงสุด 10,500 บาทอย่าลืมเช็คเงินที่จะได้รับในเว็บประกันสังคมด้วย โดยผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ว่างงานนะคะลงทะเบียนว่างงานจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะคะเราก็มาดูกันนะคะ กรณีถูกเลิกจ้างนะคะจะได้รับเงินทดแทนระหว่างการว่างงานปีละไม่เกิน180 วันในอัตราร้อยละ 50 ของค่าจ้างเฉลี่ยโดยคำนวณจากฐานเงินสมทบต่ำเดือนละ 1,650 บาทและฐานเงินสมทบสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาท ตัวอย่างเช่นนะคะหากผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย 10,000 บาทก็จะได้รับเดือนละ 5,000 บาท โดยเรามาดูเงื่อนไขการรับเงินชดเชยนะคะจะต้องส่งเงินประกันสังคมครบ 6 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนถูกเลิกจ้างโดยต้องขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานและรายงานตัวผ่านเว็บไซต์นี้นะคะ eservice.doe.go.th โดยหากผู้ประกันตนมาตรา 33 ว่างงานหรือกรณีลาออกเองหรือหมดสัญญาจ้างงานนะคะจะได้รับเงินทดแทนระหว่างการว่างงานปีละไม่เกิน 90 วันในอัตราร้อยละ 30 ของค่าจ้างเฉลี่ย โดยคำนวณจากฐานเงินสมทบขั้นต่ำเดือนละ 1,650 บาทและฐานเงินสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาทหากว่างงานนะคะจากเหตุสุดวิสัยจะได้รับเงิน 50% ของค่าจ้างโดยไม่เกิน 90 วันหากถูกเลิกจ้างนะคะจะได้รับเงิน 70% ของค่าจ้างครั้งละไม่เกิน 200 วันต่อปีปฏิทิน กรณีลาออกหรือสิ้นสุดสัญญานะคะจะได้รับเงิน 45% ของค่าจ้างโดยได้ครั้งละไม่เกิน 90 วันต่อปีปฏิทินด้วยอัตรานี้ได้เป็นผลบังคับใช้ 2 ปีมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 63 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 65 และต้องส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า 6 เดือนใน 15 เดือนย้อนหลังก่อนวันที่ว่างงานด้วยนะคะเอาละค่ะยังไงก็ไปเช็คตรวจสอบกันนะคะเรานะคะได้ทำอะไรไปบ้างแล้วนะคะหากใครอยู่ในเกณฑ์นี้นะคะก็จะได้รับเงินช่วยเหลือนะคะตามที่ได้พูดไว้ข้างต้นเลยนะคะหากสงสัยสามารถโทรสายด่วนประกันสังคมนะคะเบอร์ 1506 ได้เลยนะคะ หากใครมีข้อคิดเห็นอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้นะคะจากเว็บไซต์ www.bangkokinside.com ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ที่มีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจแต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะเพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะจากราคาปกติ 5,800 บาทเหลือเพียง 98 บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะสามารถทักทีได้ตาม ID Line นี้เลยนะคะฝากด้วยค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ